สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องรถสวยคัดเกรด by มัดเพชรยนต์นะคะ วันนี้ตัวที่มานำเสนอ ตัวนี้แบบไมล์ห้าร้อยกว่าอาตีสักหกร้อยก็ได้ อืม Fortuner Retender สองจุดแปด ขับ สี่ คันนี้ สีขาวมุกตัดดำแบบนี้ สวยดุแบบนี้ เลขไมล์น้อยแบบนี้มีที่นี่นะคะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ สนใจเข้ามาดูก่อนได้นะคะ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะจ๊ะ อ่ะ ก่อนที่จะไปชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มาด้วยนะคะ จะได้นำเสนอรถดีๆ เลขไมล์น้อยสวยๆ มาฝากกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวบอกสเปคตัวนี้คร่าวๆอยู่ หรือว่ารู้กันอยู่แล้วนะคะว่า Legender ตัวใหม่ตัวเนี้ย สเปคเป็นยังไงกันบ้าง แต่มาอยู่ที่เราอะ ไมล์ห้าร้อยกว่า หกร้อยกว่ามาได้ยังไงตัวนี้นะคะ น้องจะมาจากพวก Toyota Bus นะคะอ่าตัวนี้ไม่ใช่รถ Test Drive นะคะ จะเป็นตัวที่โชว์อยู่ในโชว์รูมนะคะ อาจจะมีขับไปโชว์รูมนู้น โชว์รูมนี้ไปโชว์ตามห้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงตอนนี้ก็มาอยู่ที่เพชรยนต์เรียบร้อยแล้วนะคะ สนใจโทรมา ศูนย์ หก สอง เจ็ด สี่ สอง สี่ เก้า เก้า ห้า นะคะ มัดยินดีให้บริการค่ะ อ่ะ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ขับไป ห้าร้อย กว่าโลเท่านั้นเอง อ่ะ ราคาสุดเร้าใจไปเลย ลดไปเลยลูกค้า เกือบ สามแสน บาท ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง น้องๆป้ายแดงเลยนะ จะเรียกน้องว่าป้ายแดงก็ยังได้นะคะเนี่ยตอนนี้สำหรับใครที่ไม่อยากรอรถนะคะ สามารถมารับน้องไปได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะจ๊ะ อ่ะ มาดูฟังก์ชัน คร่าวๆกันบ้าง เห็นด้านหน้าแบบนี้ สีขาวแบบนี้ หลังคาดำแบบนี้ กระจังหน้าดำดุ สปอร์ตแบบนี้ อ่ะ โอเค กระจังหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบใหม่นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ดำเงาแบบนี้เลย อ่ะ มาดูกันที่ไฟหน้า เป็น Double Projector แอล อี ดี นะคะ เป็น Double Projector แอล อี ดี นะจ๊ะ อ่า เปิดปิดอัตโนมัติด้วย ไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี นี่ค่ะ ไฟเลี้ยวแบบวิ่งนะคะ เป็น แอล อี ดี เหมือนกันเต็มระบบเลย นี่ข้างหน้านะคะ แต่งแบบสปอร์ตดุ เป็นสีเทาโครเมียมนะคะ อ่า สีแบบเทาเทาบรอนบอนนะคะ อ่า เลขทะเบียนนี้นะคะ หนึ่ง ขอไข่ทอทง สามสามเจ็ดสาม นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบหกร้อยกิโลเมตรเท่านั้นเอง อ่ะ ดูส่วนไหนต่อดี ไล่ดูกันไป ไล่ดูกันไปนะคะ ตัวนี้สำหรับกระจังหน้าสี่เหลี่ยมคางหมูตัวนี้ด้านในนะคะ จะมีเรดาร์ด้วยนะคะ ลูกค้า เรดาร์แอบอยู่ตรงไหนนะอ่าตัวนี้มีหน้าที่ในการควบคุมระบบ Cruise Control นะคะ พร้อมกับการเตือนสัญญาณการชนด้านหน้า อ่า แบบนี้เลย มาดูไล่มาข้างๆไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ ยาง สองหกห้า ทับ อ่า อันนี้เป็นทับ ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้เป็นยางของ Dunlop ตัวนี้จะเน้นนุ่มแล้วก็กึ่งสปอร์ตนะคะ ราวหลังคาสีดำหลังคาดำ อ่า มือจับนะคะ โครเมียม กับบันไดสีดำสปอร์ตดุมากๆ อ่ะ ไล่มาดู คาดโครเมียมนะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้ว ข้างหลัง อ่า มีสัญลักษณ์ Sigma โฟร์ นะคะ ตัวนี้ขับ สี่ สองจุดแปด ขับ สี่ Legender นะคะ อ่า สัญลักษณ์ข้างหลังมี Toyota นะคะ คาดสีดำๆจะมีตัวหนังสือเขียนว่า Fortuner นะคะ ยางอะไหล่เซ็นเซอร์หลัง ห้า จุด ตัวนี้มีกล้องมองรอบด้วยนะคะ เวลาขับขี่จะเห็นหมดเลย อ่า สัญลักษณ์ Legender อ่า Sigma โฟร์ สีดำแบบนี้ ไฟหลัง แอล อี ดี แบบวิ่งนะคะ ลูกค้า นี่ Fortuner ดูกันชัดๆ ดูกันใกล้ๆ ลดไปเกือบ สามแสน นี่ Legender ตัวนี้ราคาน้องอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง กับราคาป้ายแดง หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ไม่น้อยขนาดนี้ เรียกป้ายแดงไปเลยจะดีกว่า อ่า เซ็นเซอร์หลัง ห้า จุดนะคะ เป็น kick sensor ด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดข้างหลังให้ดู ปึ๊บ อ่า อ้าว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ่า เป็นระบบ kick sensor นะคะ แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้ามีกดลงนะคะ อ่า มาดูใกล้ๆ เรียกน้องว่าป้ายแดงจะดีกว่านะคะ สำหรับเลขไมล์ขนาดนี้ไม่ ไม่อดใจไหวเหรอ ลูกค้า ได้แบบนี้ไม่ต้องรอรถเลยนะคะ มาขับไปเลย มาเอากันไปเลย อ่า ดูนี่นะคะ ข้างหลังนะคะ อ่า ที่นั่งแถวสามนะคะ ก็จะเป็นแบบแขวนแบบนี้ข้างในสีดำลูกค้า อืม ใหม่กริบเลยกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยค่ะ อ่า เลขไมล์ไม่ถึงหกร้อยนะคะ คันนี้ สวยงามมากๆ เดี๋ยวเราจะไปดู อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูข้างหน้ากันบ้าง ใครกำลังตามหาอยู่นะคะ ลดไปเกือบ สามแสนลูกค้าอดใจไหวเหรอ นี่อ่าหลังคาสีดำมีราว ราวหลังคามาให้นะคะ นี่ สวยงามมากๆ ไปดูผู้โดยสารแถวสอง บุนุ่มหุ้มหนังสีดำแดง แดงเลือดหมูนะคะ คล้ายๆสีของพวกตัวสปอร์ติโวนะคะ บุนุ่มหุ้มหนังสีดำ เดินได้สีแดงเลือดหมูแบบนี้มีสัญลักษณ์ Fortuner นะคะ ตัวนี้ เรียกน้องว่าป้ายแดงได้ไหมอ่าเรียกน้องว่าป้ายแดงได้ไหม เบาะนี่ นุ่มนั่งสบาย มีอ่อเป็นรูๆนี่คือเป็นระบบระบายอากาศนะคะ จะได้ไม่อับเป็นเบาะหนังนะคะ นี่พรมข้างใน Legender กระเป๋าจิงโจ้อ่าไปดูไล่ๆดูกันไป ตัวนี้มีพอร์ต พอร์ตไฟนะคะ นี่ ยู เอส บี นะคะ ตัวนี้ก็เวลาทำงานเสียบปลั๊กโน้ตบุ๊กนะคะ ตัวนี้รู้สึกอ่า นี่เก็บเข้าที่แขวนสัมภาระนะคะ ปรับขึ้นลงออโต้ด้วยนะคะสำหรับผู้โดยอ่าสำหรับบานทั้งสี่บานเลย ปรับออโต้ด้วยนี่ ดูได้เลยอยากให้มาดูกันนะคะสำหรับเจ้าคันนี้มาดูกันได้เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ บริษัทเพชรยนต์มาไม่ถูกโทรมาเลย ศูนย์ หก สอง เจ็ด สี่ สอง สี่ เก้า เก้า ห้า จ้า มา ไล่กันไป นี่คาดโครเมียมแบบนี้ลำโพงแบบนี้ ได้ข่าวว่าเจ้า Fortuner ตัวนี้นะคะเก๊ะตรงเนี้ยเขาเรียกเหมือนตู้เย็นอ่ะจะมีแอร์เพราะเขาใส่เครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยให้มันเย็นๆนะคะ ลูกค้าอันนี้ปึ๊บแล้วก็อันนี้เก๊ะสัมภาระอึชนี่เล่มใหม่ๆแบบนี้เลย แบบนี้เลยคู่มือพร้อมนะคะ สติกเกอร์ยังไม่แกะแบบนี้เลยบอกแล้วว่าไม่แค่ประมาณห้าร้อยกว่าเท่านั้นเองได้ขนาดนี้ลดไปเกือบสามแสนลูกค้าอดใจไหวเหรอ ดูเบาะนี่นะคะ อ่า มี Eco Mode Power Mode นะคะ เวลาเร่งแซง นี่คันเกียร์ ตัวนี้จะเป็นเงาเงานะคะ แล้วก็เป็นระบบ Soft Touch นี่เงาเงาคล้ายๆลายไม้นะคะอ่าบุนุ่มหุ้มหนัง นี่ตามสไตล์ Legender นะคะอ่าพวงมาลัย multifunction เดี๋ยวเดี๋ยวเราไล่ไปดูฝั่งนู้นกัน อดใจรอกันนะคะ สวยมากๆ มาชมน้องมีสองคันนะคะสำหรับเลขไมล์ประมาณนี้ เรามีให้ให้เลือกอยู่สองคันนะ โอเคค่ะ ระบบ Engine Start นะคะ นี่ ระบบ Engine Start อันนี้ อ่า อ่า <laughs> กระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ นี่กระจกปรับไฟฟ้า อันนี้เป็นออโต้หมดเลย อ่ะ มาดูนี่เลขไมล์นี่ เลขไมล์ห้าร้อยแปดสิบห้าเท่านั้นเองนะคะ อ่า กุญแจนะคะ เหยียบเบรก กด นี่ค่ะ ดิจิตอลกึ่งอนาล็อกนะคะสำหรับ อ่าหน้าปัด ปึ๊บ นี่ อันนี้ ไว้ปรับเปลี่ยนเกียร์นะคะปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูจอปึ๊บ นี่นะคะ นี่ เห็นไหมคะ มี มองรอบทิศทางเลยมี เซ็นเซอร์ถอยให้นะคะ เวลา เรา ขับรถอ่าถอย เวลาถอยนี่นะคะอ่า แบบนี้เลย ปึ๊บอ่ะเดินหน้า เป็นยังไงบ้างอืม ประมาณนี้ ประมาณนี้ แอร์เย็นฉ่ำแบบนี้ นี่นะคะ ระบบ Cruise Control นะคะ อ่ามีเซ็นเซอร์อยู่ที่หลังกระจังหน้านะคะ สำหรับใครที่สนใจอย่าลืมโทรมานะคะ ศูนย์ หก สอง เจ็ด สี่ สอง สี่ เก้า เก้า ห้า เบาะสวยมาก นี่นะคะ ตัวท็อปนะคะ สองจุดแปด ขับ สี่ ค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วย มีผ่อนดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ มีขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือว่าเลือก ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ปีแรกนะคะ หรือว่าจะเลือกรับดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า ก็ได้นะคะ อยากให้ลองเข้ามาดูเผื่อจะมีรุ่นอื่นที่ถูกใจอาจจะมี Fortuner ตัวอื่นนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยมาขอลาไปก่อน อยากดูรุ่นไหนคอมเมนต์ทิ้งไว้ให้หน่อยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ